ต่อมาเรามาดูข้อ 9 ของตอนที่ 2 นะครับ ก็เป็นข้อสอบเติมคำตอบนะครับ ของ Pre-math โรงเรียนราชสีมาปี 2567 นะครับ โอเค เรามาดูข้อนี้ทำอย่างไร เขาบอกว่าในการทำการตลาดของสินค้าชนิดหนึ่ง บริษัทที่จัดจำหน่ายได้แจกผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองให้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมดกี่คน 56 คน แล้วก็ในแต่ละคนนะครับ สามารถหยิบสินค้าไป2ชิ้น 1 ชิ้น หรือไม่หยิบสินค้าเลยก็ได้ เมื่อจบงานปรากฏว่าสินค้าถูกหยิบไปทั้งหมด 47 ชิ้น เฮ้ยถ้าดูจากตรงนี้นะก็เห็นว่า 56 คนเนี่ย แต่หยิบไปแค่ 47 ชิ้นเอง ฉะนั้นเขาหยิบไม่ครบอยู่แล้ว จะต้องมีใครที่ไม่หยิบด้วยเนาะ แล้วก็ทราบว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีหยิบสินค้าเนี่ย กลุ่มคนที่หยิบตัวอย่างไปมีหยิบเป็นสินค้าเป็น 3 เท่าของกลุ่มที่ไม่ได้หยิบสินค้า แล้วกลุ่มที่หยิบเพียง1ชิ้นมีกี่คน โอ้ อย่างแรกถ้าเรามาดู หยิบไม่ครบเนี่ย การทำการตลาดแจกผลิตภัณฑ์ ขนาดแจกนะยังแจกไม่ครบเลย แสดงว่าก็มีบางคนไม่เอาด้วยบางคนไม่สนใจนะครับ เรามาดูข้อมูล เราจะทำไงกันบ้าง เราก็เขียนข้อมูลที่ เขาให้มาก่อน กลุ่ม ตัวอย่าง ทั้งหมดกี่คนครับ เท่ากับ 56 คน แล้วเราก็มาแทนค่าครับ เราก็มาจำแนกต่อว่ามีอะไรอีกครับ หยิบไป2อันนะ กี่คน เราให้เป็น A คนแล้วกัน แล้วก็หยิบ 1 อันเท่ากับ B คน เป็นจำนวนนะครับ แล้วก็หยิบ ไม่หยิบเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็น0นะ ก็คือเป็น C คนนะ นี้เราก็ได้มาแล้วชุดหนึ่ง ถ้าจากตรงนี้เรามาเขียนสมการ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เอาตรงนี้ไปก่อนนะครับ เขียนสมการได้เขียนสมการไปเลยก็ได้ครับ เท่ากับอะไรครับ A บวก B บวก C เท่ากับ 56อ่ะข้อมูลชุดนี้ก่อน โจทย์บอกอะไรมาอีก เมื่อจบงานปรากฏว่ามีสินค้าถูกหยิบไป 47 ชิ้น เมื่อจบงานนะ สินค้าถูกหยิบไป 47 ชิ้น ฉะนั้น 47 ชิ้นเราจะรู้ได้ยังไงครับ เราก็ต้องเอา 2 คูณไอเนี้ยครับ หยิบไปกี่ชิ้น A คนนะ หยิบไปกี่ชิ้นครับ หยิบไป 2 เป็น 2A บวกกับ B จำนวนคน มีกี่คนไม่รู้แหละ แต่หยิบไป 1 ชิ้นก็เท่ากับ 1B แล้วก็บวกกับอะไรครับไม่หยิบก็คือ0 0c เท่ากับ47ปรับรูปใหม่ครับ เป็น 2a บวก b บวก c ไม่มีเท่ากับ47อ่ะอันนี้เป็น สมการชุด ที่2นี้เป็นชุดที่1ชุดที่2อ่ะ โอเคนะตามทันนะ ตามทันนะเด็กๆครูแบ่งจอ ไม่เคยขีดตรงเลย นะ ต่อมา <coughs> ข้อมูลเขาให้อะไรมาอีกครับ เดี๋ยวครูโน้ตไว้ให้นะ อันนี้เป็นข้อที่เป็นสมการทั่วๆไปนะนี่ ตุ่มตัวอย่างเดี๋ยวนะ หนึ่งชิ้นนี้อ่ะตรงนี้นะครับก็ อันนี้เป็นจากสมการที่1นะ47อันนี้เป็นชุดที่2ที่เราได้ข้อมูลมานะอันนี้จะได้ดูตามนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลทั่วๆไปเลย แล้วก็ทราบว่ากลุ่มคนตัวอย่างที่หยิบ อันนี้เป็นข้อมูลชุดที่3ข้อมูลชุดที่3เขาบอกอะไร เขาบอกว่าจำนวน คนในกลุ่มตัวอย่างที่หยิบสินค้าเป็น3เท่าของกลุ่มที่ไม่ได้หยิบ ก็คือ A บวก B คนที่หยิบมีใครมี A ถูกไหม กับ B ถูกไหม แล้วไม่หยิบกี่คนครับไม่หยิบก็เป็น C คน เขาบอกว่าพอมันเปรียบเทียบกันนะพบว่าคนที่หยิบสินค้าเนี่ย มีมากกว่า C เนี่ยเป็น3เท่า <coughs> นั่นก็หมายความว่าถ้าเอา C คูณ3นะเท่ากับ A บวก B มันก็เลยเป็นสมการแบบนี้ A บวก B เท่ากับ3 3C ตรงนี้เนี่ยเราก็ เอามาดูแล้ว ว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างที่มันมีสมการพวกนี้เอามาแก้กันยังไง ก็จะเห็นครับว่า A บวก B บวก C ครูขอปรับนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็น ส่วนเป็นหารกันเนาะ ครูแยกอย่างนี้แล้วกัน แบ่งด้วยเส้นสีเหลือง คราวนี้จากตรงนี้นะเราเอาชุดนี้มาคิดต่อ จากตรงนี้นะ ก็คือ A บวก B บวก C เท่ากับ56ฉะนั้น A บวก B เท่ากับเรามีเป้าหมายก็คือเราจะเอาไปแทนค่าตรงนี้ A บวก B เท่ากับ56ลบ4ตรงนี้เลยเอา2ตัวนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้นะครับก็ A บวก B เท่ากับ 3C A บวก B เท่ากับ56ลบ 4ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พอแทนค่าเข้าไปเอาก็มันจะกลายเป็นอะไรครับ 3C เท่ากับ56ลบ4 ปรับรูปจัดรูปมันใหม่ 3c ย้าย c มาลบ จากลบมาเป็นบวกบวก c เท่ากับ56 3c บวก c ได้ 4c เท่ากับ56 c เดียว เท่ากับ56ส่วน4คิดเลข คิดไม่ทันพักไว้คิดทันตอบ14 c เท่ากับ14เรารู้แล้วเราได้ c มาแล้ว ว่าเท่ากับ14โจทย์ถามอะไร กลุ่มที่หยิบสินค้าเพียง1ชิ้น1ชิ้นคือใครครับ B ถูกไหมครับมีจำนวนกี่คนก็คือโจทย์ถามว่า B เนี่ย มีกี่คน โจทย์ B มีคนแต่เรารู้แล้วว่า C มี10 C มี14เราเขียนไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ ได้คำตอบมาแล้ว C เท่ากับ14ต่อมา เรามาดูต่อว่ามีอะไรอีกครับ ถัดมานะครับ มาคิดต่อ ถ้า A บวก B บวก C เท่ากับ56A บวก B บวก C C เรารู้ยัง C รู้แล้ว14เท่ากับ56ฉะนั้นถ้า A บวก B ย้าย14ไปจากบวกเป็นลบเป็น56ลบ14 A บวก B เท่ากับเท่าไหร่ครับ A บวก B เท่ากับ ลบกันเหลือ42โอเคไหมก็คือ56ลบ14นี่ก็ไม่ต้องเขียนขนาดนี้ละมั้งเด็กป.6 นะ5ลบ1เหลือ4โอเคไหม อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับว่าชัวร์ๆเนาะ ต่อมานะครับตรงนี้เราได้ละ ต่อมานะครับเรามาดูว่าเอ๊ะเราสมการพวกนี้เรามีอะไรที่เราจะแก้ได้บ้างอ่ะ a บวก b เท่ากับ42ดูซิมีสมการอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้บ้างเฮ้ยเรามีสมการชุดนี้ตะกี้เราใช้ตรงนี้ไปแล้ว ถูกไหมเราเหลือสมการชุดนี้เราหยิบมาใช้เลยครับ ชุดนี้บอกอะไรครับ 2a สมการชุดที่2นะ 2a บวก b เท่ากับ47เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า ก่อนที่จะไปตรงนั้น ครูทำตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่ง ฉะนั้น a บวก b เท่ากับ42เรามาดูก่อนเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะเอา a ไปแทนค่ามันต้องคูณ2นะขี้เกียจคูณ ครูเปลี่ยนเอา b ไปดีกว่า b เท่ากับ42ย้าย a ไปลบ a ฉะนั้น b เนี่ยเท่ากับ42นะเราไปแทนค่าในสมการที่2ของเราสมการนี้สมการที่2นะครับ สมการที่ 2 ของเราเนี่ยคืออะไร คือ 2a บวก b เท่ากับ 47 ฉะนั้น 2a บวก b b เท่ากับเท่าไหร่ แทนค่าตรงนี้ไป b เท่ากับ 42 วงเล็บมาหน่อยเดี๋ยวจะงง ลบ a เท่ากับ 47 อ่ะมันเป็นเครื่องหมายบวกธรรมดาเอง งั้นก็แตกวงเล็บออกมาได้เลย บวก 42 ลบ a เท่ากับ 47 ปรับรูปมันก็คือเป็น 2a ลบ a เท่ากับ 47 ย้าย 42 บวกไปลบ ลบ 42 ฉะนั้น 2a ลบ a ได้ a เดียว 47 ลบ 42 ได้ 5นะตรงนี้รู้แล้ว a เท่ากับ 5 แทนจ้า a ได้ 5 a ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ 5 รู้ยัง ตรงนี้รู้ยัง รู้แล้ว รู้แล้วจากอะไรครับ เอา a นะครับ เรามาดูแทนตรงไหนง่าย เห็นปะ a อ่ะ b เท่ากับ 42 ลบ a นี่แทนตรงนี้เลยก็ได้นะ แทนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะแทนใหม่ อ่ะแทนตรงนี้ได้เท่าไหร่แทนตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ b เท่ากับ 42 ลบ a b เท่ากับ 42 ลบ 5 a มันเท่ากับ 5 ใช่ไหมล่ะ b เท่ากับ 37 ได้คำตอบแล้วนะ 37 คำตอบข้อนี้ครับ b เท่ากับ 37 เป็นคำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าเรา จะมาแทนนี้ก็ได้นะครับ a บวก b บวก c เท่ากับ 56 เผื่อถ้าเราจะเช็คนะ a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับ 5 บวก b เท่ากับ 14 เท่ากับ 56 b เท่ากับ 56 ลบ 14 ลบ 5 เหมือนกันเลย b ก็ได้ 37 เหมือนกัน นี่ก็เป็นสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อนี้ไม่ยาก ขอให้มีความเข้าใจในเรื่องสมการนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้ละ ก็ค่อยๆทำ ก็เป็นโจทย์ที่ในชีวิตจริงมีโอกาสใช้ ในชีวิตจริงก็มีโอกาสใช้ โอเค ก็สำหรับข้อนี้เป็นประมาณนี้นะครับ